มาเด้อท่านพากันมาแน่มาเด้อท่านพากันมาแน่สุขสมหวังแท้ๆแวะมาไหวมาวอนความทุกข์คนสิโรดย้อนจอนหนีพอแต่ความสุขขีอยู่ดีมีลาภเชิญมากราบพ่อ130,000เชิญมากราบพ่อ130,000เสียได้สุขละลื่นขึ้นรอยหมื่นแสนทุกยากแค้นแฟนเป่าเศร้าหายเหลือแต่สุขสดใสมวนใจทุกแรงเศร้า มวนใจ ทุกแรงเศร้า ทุกแรงเศร้า
พระเจ้าแสนสามหมื่นได้มาอยู่วัดมณีโคตร บ้านปากห้วยหรือบ้านปากน้ำก็เรียก ปัจจุบันคืออำเภอโพนพิสัย ครั้นต่อมาประมาณ ปีพ.ศ. 2445 ชาวบ้านปากน้ำคุ้มวัดจุมพล อำเภอโพนพิสัย ในปัจจุบันได้อพยพมาอยู่ร่วมกับชาวบ้านโซ่ ครั้นเมื่อหมู่บ้านได้เจริญขึ้นประมาณ 40 ถึง 50 หลังคาเรือนขณะนั้นได้มีพระอธิการจันที มังสี เห็นว่าไม่มีพระประธานประจำโบสถ์ พระอธิการจันทีมังสีจึงได้ไปอัญเชิญพระเจ้าแสนสามหมื่นจากบ้านเดิมคือวัดมณีโคตร อำเภอโพนพิสัยปัจจุบัน โดยขอแบ่งจากชาวบ้าน และได้มาองค์หนึ่งคือพระเจ้าแสนสามหมื่น ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดหอไตร เพราะเวียงจันทร์สมัยนั้นเจริญทางพระพุทธศาสนามาก
พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า130,000เนี่ยท่านก็จะมีอยู่ในหลายด้านในความศักดิ์สิทธิ์ในความการแสดงอิทธิฤทธิ์ของท่านเนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือการที่เราไปบนบานศาลกล่าวต่อพระเจ้า130,000เนี่ยมันจะเป็นการพูดเล่นไม่ได้ ถ้าได้พูดถ้าได้กล่าวไว้แล้วบนบานศาลกล่าวไว้แล้วถ้าไม่ทำนะคะก็จะมีเหตุเป็นไปมีอันเป็นไปตามที่ได้พูดไว้ ซึ่งอิทธิฤทธิ์ในส่วนนี้ ชาวพี่น้องโซ่พิสัยเรารู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ เราคิดว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่เราปกปักรักษาเราให้เราตลอดปลอดภัยในการอยู่ดำรงอยู่ในการใช้ชีวิตอยู่กับ พุทธศาสนา ซึ่งเราเลื่อมใสในของหลวงปู่130,000เนี่ยเป็นอิทธิฤทธิ์อย่างหนึ่งนะคะ
จ้า พระเจ้า130,000นี่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอำเภอโซ่พิสัยด้วยจ้า เป็นที่ยึดเหนี่ยวของแม่ค้าตลาดสดเทศบาลโซ่พิสัย และก็ ช่วงสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์นี่เพิ่นก็เฮ็ด ราชรถหยังพาแล้วพาเพิ่นมาสรงน้ำจ้านักท่องเที่ยวค่ะมาหลาย
ก็ได้ อัญเชิญ ลงมา ประดิษฐานที่ หน้าวัดที่วัดก็ให้ชาวบ้านมาสรงน้ำวันสงกรานต์ เรื่อยมาแล้วก็ ระยะช่วง สงกรานต์ที่นี้ก็ได้พัฒนาขึ้นได้เทศบาลได้ส่งเสริมโดยทำราชรถ อัญเชิญพระเจ้า130,000ลงมาแห่ที่ ถนน พรเจริญ ปากคาดระหว่างตลาดสามเหลี่ยมก็ให้ ประชาชนได้มาสรงน้ำวันสงกรานต์ตลอดที่ผ่านมาก็ได้พัฒนาขึ้นมีนักท่องเที่ยวมา สรงน้ำ พระเจ้า130,000จำนวนมาก
หลวงพ่อพระแสนดินแดนน้ำใสหาดหินคำไผ่ ยอใหญ่ท่าลี คือคำขวัญที่มีมานานปียังจำได้ดีไม่มีวันจางหายวันนี้ลูกมีภัยมาพลานลมลุกคลุกคลานมีหมู่มารพลานใจ วอนพ่อพระแสนดินแดนน้ำใสช่วยกำจัดเหตุเพศภัยให้ห่างไกลลูกด้วยเธอ